ขณะที่ภาคอุตสาหกรรมการนิคมอุตสาหกรรมก็เปิดเผยว่าการลดมาตรการ คิว อี ของสหรัฐจะไม่กระทบต่อการลงทุนทางตรงในประเทศไทยนะครับพร้อมทั้งโชว์ผลงาน แปด เดือนนั้นสามารถขยายด้านการลงทุนได้กว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ นายวิรพงษ์ชัยเพิ่มผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.เปิดเผยถึงกรณีที่สหรัฐส่งสัญญาณลดมาตรการ คิว อี ท่านบอกว่าจะไม่ส่งผลต่อการลงทุนโดยตรงในภาคของนิคมอุตสาหกรรมนะครับเนื่องจากส่วนใหญ่เป็นการลงทุนระยะยาวที่ต้องใช้เวลานานกว่า สอง ปี ซึ่งนักลงทุนกลุ่มนี้ไม่ได้เข้ามาแสวงหากำไรระยะสั้น ส่วนผลการดำเนินงานในช่วง แปด เดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็คือตั้งแต่เดือนตุลาคมปีก่อนถึงพฤษภาคมปีนี้นะครับมีพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมขายได้รวมกว่า สามพันสองร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ เป็นของกนอ ยี่สิบเจ็ด ไร่นะครับที่เหลือเป็นยอดขายของนิคมร่วมดำเนินงาน โดยภาพรวมในยอดขายเพิ่มขึ้นกว่า สามร้อยสี่สิบแปด ไร่ เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน สาม อุตสาหกรรมหลักก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนนะครับ อุตสาหกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ และอุตสาหกรรมปิโตรเคมี โดยกลุ่มที่เข้ามาลงทุนมากที่สุดยังคงเป็นนักลงทุนจากญี่ปุ่นครับซึ่งก็แสดงให้เห็นได้ว่าแม้ว่า
ค่ะก็
คิว อี อาจจะลดแต่ว่าการลงทุนทางตรงยังขยายอยู่นะครับ
ค่ะแล้วก็ญี่ปุ่นนั้นยังคงเป็นประเทศที่มาลงทุนในบ้านเรากันมากขึ้นแล้วก็เป็นรายใหญ่ด้วยนะคะนอกเหนือจากประเทศอื่นๆ
ครับ อืมครับ ยาวนานเลยยานยนต์นี่แบรนด์ของญี่ปุ่นก็ยังคงขยายการผลิตในไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ